สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณของนักเรียนชั้นป .6 อีกแล้วนะคะ พบกับครูเอเช่นเคยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะครูขอแนะนำหนังสือเรียนและก็หนังสือแบบฝึกหัดของชั้นป .6 นะคะ เราจะใช้ 2 เล่มนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะ เรื่องการแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะคะ คุณครูมีใบความรู้นะคะ ให้นักเรียนได้ศึกษาก่อนนะคะคาบที่แล้วนะคะ เราได้เรียนกันในหัวข้อที่1นะคะก็คือการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหานะคะ ส่วนวันนี้ค่ะเรามาเรียนกันในหัวข้อที่2นะคะก็คือแนวคิดในการแก้ปัญหา นะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปในหน้าที่9นะคะเขาบอกว่า แนวคิดในการแก้ปัญหานะคะคือการพิจารณากระบวนการทำงานหรือการแก้ปัญหานะคะมีหลายแนวคิดนะคะซึ่งล้วนเป็นวิธีการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนนะคะที่จะช่วยให้การทำงานและการแก้ปัญหาสามารถทำได้ง่ายและมีประสิทธิภาพด้วยนะคะ แนวคิดในการแก้ปัญหานะคะเราจะแบ่งเป็น3ข้อนะคะนั่นก็คือแนวคิดการทำงานแบบเป็นลำดับนะคะแบบที่2ก็คือแนวคิดการทำงานแบบมีเงื่อนไข แบบที่3ก็คือแนวคิดการทำงานแบบวนซ้ำนะคะซึ่งแนวคิดการทำงานแบบวนซ้ำเนี่ยมันก็จะสามารถแยกได้เป็น2แบบนะคะก็คือวนซ้ำแบบจำนวนครั้งที่แน่นอนกับอีกแบบหนึ่งก็คือวนซ้ำที่มีจำนวนครั้งที่ไม่แน่นอนนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะแนวคิดการทำงานแบบแรกก็คือแบบลำดับนะคะคือการทำงานที่มีการกำหนดขั้นตอนเป็นเรื่องเป็นราวนะคะต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆโดยจะต้องทำงานขั้นตอนแรกให้สำเร็จก่อนจึงจะเข้าสู่การทำงานขั้นตอนต่อไปได้นะคะซึ่งการทำงานเนี่ยจะต้องมีความต่อเนื่องการเป็นลำดับขั้นตอนนั่นเองนะคะ ครูมีตัวอย่างนะคะแนวคิดการทำงานแบบลำดับนะคะ เช่นการรีดเสื้อนะคะการรีดเสื้อเนี่ยจะต้องมีลำดับขั้นตอนนะคะเรียงต่อๆกันนะคะซึ่งเราจะต้องทำการรีดตรงส่วนที่1ส่วนที่2ส่วนที่3ลำดับไปเรื่อยๆนะคะการแต่งกายมาโรงเรียนของนักเรียนก็เช่นเดียวกันนะคะ เราก็จะต้องมีลำดับขั้นตอนในการแต่งกายนะคะว่าควรที่จะใส่ชิ้นไหนก่อนหลังนะคะมีใครที่ ใส่รองเท้าก่อนใส่ถุงเท้ามีไหมคะ คงไม่มีใช่ไหมคะนั่นคือการทำงานแบบเป็นลำดับนะคะจะต้องมีการทำงานลำดับขั้นตอนแรกให้เสร็จก่อนถึงจะไปทำงาน ขั้นต่อไปนะคะ การทำความสะอาดห้องนอนก็เช่นเดียวกันนะคะคงไม่มีใครท ที่ กวาดพื้น กวาดขยะบนพื้นก่อนที่จะไปกวาดหยากไย่บนผนังแน่นอนใช่ไหมคะ การผูกเชือกรองเท้าก็เช่นเดียวกันนะคะ เราจะต้องมีการผูกตามลำดับขั้นตอนเหมือนกันนะคะ แนวคิดการทำงานแบบมีเงื่อนไขนะคะ คือการทำงานหรือกิจกรรมที่มีเงื่อนไขเป็นตัวกำหนด ซึ่งเราจะต้องทำความเข้าใจเงื่อนไขต่างๆนั้นก่อนนะคะ จึงจะนำเหตุผลเชิงตรรกะมาช่วยพิจารณานะคะ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่เงื่อนไขกำหนดนั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ แนวคิดการทำงานแบบมีเงื่อนไขมีอะไรบ้าง ก็เช่นการคัดแยกขยะถูกไหมคะ ขยะแต่ละประเภทเราก็ควรที่จะนำไปใส่ในถังขยะแต่ละสีแต่ละประเภทที่เขากำหนดไว้ให้นะคะ การมอบเหรียญรางวัลจากการแข่งขันต่างๆ ก็เช่นเดียวกันนะคะ สมมุติว่าการแข่งขัน ตอบคำถามนะคะ ได้คะแนน 8 คะแนนถึง 10 คะแนนขึ้นไปจะได้เหรียญทองอย่างเงี้ยค่ะ นะเป็นการกำหนดเงื่อนไขนะคะ สัญญาณไฟจราจรก็เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดนักเรียนขับรถอยู่นะคะ เห็นสัญญาณไฟเขียว นักเรียนควรจะหยุดหรือควรจะไปนะคะ นั่นก็คือเงื่อนไขของสัญญาณไฟจราจรนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเป็นแนวคิดการทำงานแบบวนซ้ำนะคะ คือการทำงานหรือกิจกรรมที่มีลักษณะเดียวกันหลายๆ ครั้งนะคะ จนกระทั่งได้ผลลัพธ์ตามเงื่อนไขที่กำหนดนะคะ ย้ำว่าการทำงานแบบวนซ้ำเนี่ยคือการทำงานซ้ำๆซ้ำๆเดิมๆอย่างนั้นนะคะ จนได้ผลลัพธ์ตามที่กำหนดนะคะมาดูตัวอย่างนะคะ การทำงานแบบวนซ้ำที่มีจำนวนครั้งที่แน่นอนนะคะ จากภาพนะคะตัวอย่างนะคะนักเรียนจะเห็นว่าเป็นการวิ่งใช่ไหมคะ การวิ่งของเด็กคนหนึ่งนะคะ โดยเริ่มต้นนะคะ เสร็จแล้วเขาวิ่งรอบที่ 1 วิ่งรอบที่ 2 วิ่งรอบที่ 3 แล้วเขาหยุดวิ่งใช่ไหมคะ จะพบว่ามีการวิ่งซ้ำๆกันกี่ครั้งคะ กี่รอบคะ 3 รอบนะคะ จึงจะ หยุดถูกไหมคะ ฉะนั้นก็จะเกิดการวนซ้ำแบบจำนวนครั้งที่แน่นอนใช่ไหมคะ เรารู้แล้วว่าเราจะวิ่งแค่ 3 รอบนะคะ 3 รอบครบเสร็จปุ๊บเราก็จะหยุดวิ่งทันทีนะคะ ไปนะคะเป็นการวนซ้ำที่มีจำนวนครั้งที่ไม่แน่นอนนะคะ ตัวอย่างที่เขายกตัวอย่างให้มาก็คือ การอาบน้ำใช่ไหมคะ การใช้ขันตักน้ำนะคะ เพื่ออาบน้ำจนกว่าสบู่จะหมดหรือจะเกลี้ยงนั่นเองนะคะ เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเราใช้ขันตักน้ำไปกี่ครั้งถูกไหมคะนักเรียน แต่เราใช้ขันตักน้ำนะคะ อาบจนกว่าสะอาดนั่นเองถึงจะหยุดอาบนะคะ ต่อไปนะคะมาดูแนวคิดการทำงานแบบลำดับนะคะ คุณครูมีตัวอย่างนะคะ ให้นักเรียนลองทำนะคะ ให้นักเรียนดูภาพและพิจารณาข้อความที่กำหนดให้นะคะ แล้วเรียงลำดับขั้นตอนการรีดเสื้อนักเรียน โดยใช้แนวคิดการทำงานแบบลำดับนะคะ มีขั้นตอนนะคะอยู่ 5 ขั้นตอนนะคะ ก็คือรีดแขนเสื้อ รีดตัวเสื้อด้านหน้า รีดปกเสื้อ รีดตัวเสื้อด้านหลัง และพรมน้ำที่เสื้อนักเรียนนะคะ 5 ขั้นตอนนี้ให้นักเรียนเรียงลำดับขั้นตอนการรีดเสื้อให้ถูกต้องนะคะ นักเรียนลองใช้ดินสอนะคะ เขียนเรียงลำดับขั้นตอนการรีดเสื้อนักเรียนดูนะคะ ว่าลำดับขั้นตอน 5 ขั้นตอนนี้ควรจะ เป็นขั้นตอนไหนขึ้นเป็นอันดับแรกนะคะ 1 2 3 4 5 เรียงลงมาเลยนะคะ ต่อมานะคะเป็นสถานการณ์เกี่ยวกับการทำงานแบบมีเงื่อนไขนะคะ ข้อนี้นะคะเขาบอกว่า ห้องสมุดของโรงเรียนแห่งหนึ่งจัดทำกิจกรรม แจกหนังสือให้น้องอ่าน เพื่อลุ้นรางวัลชุดหนังสืออ่านนอกเวลา โดยเงื่อนไขที่เขากำหนดให้นะคะ ก็คือว่า จะต้องเป็นสมาชิกห้องสมุดไม่น้อยกว่า 1 ปี 2 ก็คือมีข้อมูลการยืมหนังสือจากห้องสมุดไม่น้อยกว่า 40 ครั้ง 3 ไม่มีประวัติการทำผิดกฎระเบียบของห้องสมุดคือการคืนหนังสือช้ากว่าวันที่กำหนดนะคะ ซึ่งสามารถส่งรายชื่อเพื่อลุ้นรับรางวัลได้ที่กล่องหน้าห้องสมุดนั่นเองนะคะ จากสถานการณ์ดังกล่าวนะคะ มีนักเรียนส่งรายชื่อนะคะ เพื่อลุ้นรับรางวัล 4 คนนะคะ ก็คือมีเด็กหญิงการพลู เด็กชายเรวัต เด็กหญิงเขมิกา และเด็กชายทาวินนะคะ ซึ่งจะมีข้อมูลต่างๆของแต่ละคนไว้อยู่นะคะ นักเรียนลองอ่านแล้วก็พิจารณาดูนะคะว่า นักเรียนคนใดบ้างที่มีสิทธิ์ได้รับรางวัลจากกิจกรรมแจกหนังสือให้น้องอ่านนะคะ นักเรียนตอบคำถามนะคะ โดยใช้ดินสอเขียนลงไปได้เลยนะคะ มาถึงใบงานสำหรับวันนี้นะคะคำชี้แจงก็คือให้นักเรียนพิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้แล้วตอบคำถามว่าเป็นการทำงานแบบวนซ้ำหรือไม่ ถ้าเป็นนะคะ เป็นการทำงานแบบวนซ้ำรูปแบบใดนะคะ คุณครูมีข้อความนะคะ แนวคิดการทำงาน มาให้นักเรียนในกรอบสี่เหลี่ยมด้านล่างแล้วนะคะ นักเรียนก็สามารถนำแนวคิดต่างๆ ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ไปตอบคำถามนะคะ ก็คือมีสถานการณ์มีข้อความอยู่ 7 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 ตัวอย่างนะคะ ก็คือโป้รับประทานอาหารโดยตักอาหารเข้าปากจนกว่าจะอิ่มนะคะ การทำงานของโป้เนี่ยเป็นการทำงานแบบวนซ้ำที่มีจำนวนครั้งไม่แน่นอนนั่นเองนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้นะคะว่าการใช้ช้อนตักอาหารเนี่ยโป้เนี่ย ตักอาหารเข้าไปในปากเนี่ยจำนวนกี่ครั้งถูกไหมคะ แต่เรารู้เพียงว่าพอเราอิ่มพอโป้อิ่มเนี่ยเราก็จะหยุดทานนะคะ นั่นคือจำนวนครั้งที่ไม่แน่นอนนะคะ ส่วนข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 ข้อ 6 ข้อ 7 นะคะ นักเรียนก็ลองทำดูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะคะ ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการทำงานดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ